สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ กลับมาเจอกันในหัวข้อ Health and Beauty นะครับ ในหัวข้อที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของใครนะครับที่เหมาะสมที่จะทำการผ่าตัด Sub-brow lift นะครับ หรือ Indication for Sub-brow lift Surgery นะครับ เราไปดูกันในรายละเอียดนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย <coughs> มีคนถามมาเยอะเรื่อง Sub-brow lift นะครับ แล้วก็จะได้แจกแจงให้เห็นเลยว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้เป็นสำคัญนะครับ สีน้ำตาลทองเป็นหลักเลยนะครับเนาะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า DRK Channel เนี่ยจะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลนะครับที่เป็นห้องสมุดส่วนตัวผมเองนะครับ เป็นหัวข้อที่ผมสนใจ และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในวงกว้างนะครับเนาะก็เลยทำเป็นสไลด์นะครับ ที่เข้าใจง่ายๆนะครับ พร้อมเอกสารอ้างอิงนะครับ แล้วก็ถ้าผมมีเคสของผมเองด้วยเนี่ยก็จะเอาเป็นตัวอย่าง before after ให้เห็นกันไปเลยนะครับเนาะก็มาดูกันได้ตามสบายเลยนะครับ ถือว่าบอกบุญกันนะครับ โอเคเนาะไปเข้าที่เนื้อหากัน SubbrowLift คืออะไรนะครับเนาะก็จริงๆก็คือการเรียก rejuvenation ใบหน้านะครับบริเวณหน้าผากแล้วก็บริเวณรอบดวงตานะครับนะครับเป็น rejuvenation ก็คือทำให้มันดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจไว้ก่อนว่าในคนไข้หลายๆคนนะครับที่อายุยังไม่มากพอที่จะต้องถึงการดึงหน้าดึงหน้าผากนะครับ แต่ว่าเริ่มมีการหย่อนคล้อยของบริเวณคิ้วนะครับ ของบริเวณเปลือกตานะครับทำให้ตามันดูpuffy ดูหนาๆ หรือแม้กระทั่งว่าคิ้วตกมาเยอะแล้วนะครับ ต้องเลิกคิ้วจนเป็นรอยย่นที่หน้าผากนะครับ ซึ่งจะเกิดในคนไข้ที่อายุยังไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับเนาะส่วนใหญ่ของคนไข้ที่จะมาปรึกษา และได้รับการตัดสินว่าให้ทำ brow lift เนี่ย sub-brow lift เนี่ยก็อายุประมาณนี้นะครับยี่สิบปลายๆถึงประมาณ สามสิบ กว่าๆโดยประมาณนะครับ ซึ่งคนไข้เหล่านี้ถ้าจะให้ดึงหน้ามันก็เร็วเกินไป ดึงหน้าผากก็เร็วเกินไปนะครับ จะใช้วิธีอย่างอื่นมันก็เห็นผลได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น SubbrowLift จึงเป็นเหตุผลนะครับในการทำผ่าตัดในคนไข้เหล่านี้นะครับเนาะทีนี้มาดูนะครับว่าใครกันบ้างนะครับที่เหมาะที่ทำศัลยกรรม SubbrowLift นะครับหรือศัลยกรรมยกคิ้วเนี่ยนะครับนะไปดูกันในรายละเอียดนะครับ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นไปนะครับ คนไข้จะมาปรึกษาด้วยเรื่อง เปลือกตามัน sagging ลงมานะครับเนาะคำถามคือเปลือกตามันหย่อนคล้อยลงมาแล้วทำไมเราทำไมเราไม่ตัดสินใจทำตาสองชั้น หรือตัดหนังตาบริเวณนั้นออก มันก็จะมีข้ออะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเคสว่าเคสแบบไหนที่ผมเลือกทำในกรณีแบบนี้นะครับเนาะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไซส์ส่วนใหญ่เลยนะครับ คือหนังตาหย่อนคล้อยเป็นก้อนเลยนะครับเนาะแล้วก็คนไข้ไม่ได้อยากเลือกการผ่าตัดแบบตัดแต่งหนังตาที่ตาสองชั้นเป็นหลักนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเหตุผลที่เหมาะสำหรับคนไข้ที่ทำ Sub-brow lift คืออะไร คือคิ้วสองข้างต่างกัน รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับเนาะอันเนี้ยเหมาะที่จะทำนะครับ มันสามารถปรับระดับคิ้วได้ประมาณนึงเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดู และข้อที่สามเหตุผลในการทำคือ arch of eyebrow ก็คือบางคนเนี่ยรูปทรงคิ้วมันไม่ได้สวยงามนะครับ การทำ sub-brow เนี่ยเราสามารถแต่งทรงคิ้วได้ด้วยนะครับ ถ้าพวกเราจะทราบนะครับว่ามันช่วยเรื่องพวกนี้ได้ และข้อที่สี่คืออย่างที่เรียนได้ทราบนะครับ คิ้วตกหนังตาตก เวลาเราแก้ปัญหาคือเราก็จะเลิก คิ้วขึ้นนะครับ เพื่อให้เปลือกตามันทดไปด้านบน จะได้มองเห็นได้ชัดๆนะครับ ก็จะเกิดรอยย่นที่หน้าผากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีรอยย่นที่หน้าผาก ในคนไข้ที่อายุยังไม่ได้มากนะครับ ร่วมกับมีอาการคิ้วตกร่วมด้วยเนี่ย จึงเหมาะสมที่จะทำผ่าตัด Sub-brow lift นะครับในช่วงเบื้องต้นที่ยังไม่ได้มีอายุมากเกินไปนะครับเนาะถ้าแก่กว่านี้อาจจะต้องดึงหน้าผากนะครับ หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ สี่ข้อนี้คือเหตุผลหลักๆ ที่คนไข้จะมาทำกัน มาดูกันไปทีละข้อเลยนะครับเนาะนี่คือสาเหตุส่วนใหญ่ ที่คนไข้มาปรึกษาเราเรื่อง Sub-brow lift นะครับมาดูเคสนี้กันนะครับ คิ้วตกลงมาต่ำเห็นไหมครับ แล้วก็เปลือกตา puffy ชั้นตานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดแต่งหนังตาเนี่ย โอเคคนไข้ได้ตาสองชั้นนะครับ แต่ว่า puffy eye ตรงเนี้ยมันหายได้ไม่ค่อยหมด นะครับเพราะการทำ Sub-brow lift เนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่อง puffy eye ที่มันปูดๆตรงด้านเปลือกตาเนี่ยด้านล่างเนี่ยได้ค่อนข้างดี รวมทั้งเราสามารถ reset ตำแหน่งคิ้วเนี่ยให้มันสูงขึ้นมาหน่อยได้ด้วยนะครับ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเด็กลงด้วยนะครับเนาะ ได้ดีกว่าการทำแค่ตาสองชั้นนะครับ ข้อที่สองนะเหตุผลในการทำก็คือ asymmetrical eyebrow นะครับ ก็คือเห็นไหมฮะคิ้วสองข้าง ไม่เท่ากันงั้นการทำ Sub-brow lift เนี่ยเราก็สามารถยกคิ้วฝั่งนี้ให้ใกล้เคียงกับอีกฝั่งหนึ่งได้ นะครับเนาะก็เป็นวิธีแก้อีกแบบหนึ่งนะครับของ Sub-brow lift นะครับ และข้อที่สามนะครับเหตุคนไข้ที่เหมาะกับทำทำ Sub-brow lift คือคนไข้ที่ต้องการแต่งทรงคิ้วให้ดูสวยงาม ตามหลักฮวงจุ้ยหรือแม้กระทั่ง หรือตามหลักของการทำ เครื่องสำอางที่ตกแต่งใบหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นิดหน่อยนะครับเพราะพอดีตอนหนุ่มๆเนี่ยเคยไปเรียนเรื่องแต่งหน้ามาบ้างเหมือนกันนะครับ ช่างแต่งหน้าเขาจะก็จะวัดนะครับ ทรงของคิ้วที่สวยงามเนี่ย หัวคิ้วเนี่ยก็จะตรงจากกับประมาณปีกจมูกนะครับ แล้วก็ หางคิ้วจะตกประมาณปีกจมูก ผ่านหางตาแล้วจะไปหางคิ้วพอดี ส่วน peak สูงสุดของของเปลือกตาไอของคิ้วเนี่ยนะครับ มันมีสองตำแหน่งก็คือ จะวาดเส้นแนวดิ่งก็ได้ครับจากขอบตานอกขึ้นไป หรือจะวาดว่าจากปีกจมูก ผ่านขอบตาดำด้านใน ขึ้นไปที่ peak ของ eyebrow นั้นทรงคิ้วที่สวยงามก็จะประมาณนี้ งั้นการทำ Sub-brow lift ก็สามารถแต่งคิ้วให้สวยงามแบบนี้ได้นะครับ โอเคไหมรวมทั้งทำให้หนังตาบริเวณใต้คิ้วเนี่ยตึงขึ้นด้วย นะครับ นี่คือเหตุผลที่คนไข้มาหาเรานะครับ แล้วข้อสุดท้ายคือ wrinkle of forehead นะครับ ก็คือคนไข้คิ้วตกนะครับ แล้วก็เลยเลิกคิ้วขึ้นนะครับ ในวัยที่อายุยังไม่ได้มาก ก็จะเป็นรอยย่นข้างบนนะครับ ก็หลายๆคนก็จะมัวแต่ไปฉีดโบท็อกซ์นะครับ ซึ่งลืมดูปัญหาไปว่าจริงๆ ต้นเหตุมันเกิดจากคิ้วที่มันตกลงมานะครับ โอเคไหมคำถามคือถ้าอายุมากกว่านี้ตกมากกว่านี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อาจจะทำ Sub-brow lift นะครับร่วมกับการตัดหนังตานะครับ ที่ทำแบบน้อยๆหรือนะครับการดึงหน้าผากขึ้นไปเลยนะครับ โอเคไหมอ่ะทีนี้มาดูในรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเนินคิ้วส่วนที่เป็นกระดูกเนี่ยค่อนข้างหนา ขอบกระดูกจนถึงตรงนี้เลยนะครับ เราจะตัดหนังตายังไงนะครับ มันก็ขึ้นไปบนขอบกระดูกเนี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเคสเหล่านี้เนี่ยชั้นตามันก็จะทำได้ไม่ค่อยค่อนข้างสูงนะครับกำจัดหนังตาได้น้อย สักพักคนไข้ก็หนังตาก็จะหย่อนคล้อยมาใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ Sub-brow lift ทดไปด้านบนเนี่ยก็ได้ประโยชน์ตรงนี้มากกว่านะครับ มาดู case study กันนะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง case study แรกที่เราดูนะครับ ก็ดูเคส Sub-brow lift นะครับ ในคนไข้ที่อายุยังไม่มากนะครับเนาะสังเกตว่าคนไข้อายุยังไม่มากนะครับ ตัดแต่งบริเวณใต้คิ้วนะครับ ให้คิ้วเนี่ยยกขึ้นไปนะครับ เอาผิวหนังส่วนเกินออกไปนะครับทำให้ชั้นตาคนไข้เปิดขึ้น สังเกตไหมครับ before มันมี drooping นะครับของการหย่อนคล้อยของบริเวณเปลือกตาที่หย่อนคล้อยลงมานะครับพอเราตัด Sub-brow lift นะครับ ก็บริเวณชั้นตาที่สอบลงนะครับ ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนหลังผ่าตัดภายในเวลาไม่เกิน เจ็ด วันเลยนะครับเนาะและดูเคสต่อต่อไปนะครับ ก็คือ Sub-brow lift ถ้าเราสังเกตนะครับ Sub-brow lift ที่เราทำเนี่ยคนไข้อายุจะไม่ได้มากเลย สังเกตไหมฮะเนาะก็คนไข้จะมีดวงตาเปลือกตาที่ค่อนข้างเศร้าเพราะว่ามันมี lateral hooding หนังตาบริเวณด้านข้างเนี่ยมันตกลงมานะครับทีเนี้ยการทำตาสองชั้นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าแผลเป็นมันอาจจะเยอะกว่า Sub-brow นะครับ แล้วก็การพักฟื้นมันจะนานกว่า แต่ Sub-brow เนี่ยโอเคอาจจะมีแผลนะครับซ่อนใต้คิ้วนะครับ แต่ว่า recovery หรือการพักฟื้นจะค่อนข้างเร็วกว่านะครับ แล้วก็ตาที่เศร้าแบบนี้นะครับ ก็ดีขึ้นชัดเจนนะครับ ชั้นตาก็เห็นชัดขึ้นมากๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ before after ชัดเจนนะครับ อันนี้วันที่ แปด เดือนสองนะครับ นี่วันที่ สิบหก เดือนสอง สังเกตว่าใช้เวลาประมาณ แปด วันเท่านั้นเองนะครับ ตัดหนังตาส่วนเกินเห็นไหมฮะเนาะเคสนี้นะครับ ถ้าไปทำตา สองชั้นเนี่ยจะได้ชั้นตาที่นิดเดียว แล้วก็ยังมี puffy เป็นก้อนๆบริเวณหางตาอยู่นะครับงั้นการทำ Sub-brow lift จะได้ประโยชน์คนไข้รายนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ คนไข้ก็ดูสวยงามขึ้นมากเลยนะครับ เห็นไหมอย่างยิ่งเลยนะครับ แผลเป็นก็เห็นได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เป็นรอยจางๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผ่านไปสัก สองสาม เดือน แผลก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเนาะหย่อนคล้อยก็ดีขึ้นชัดเจน หนังอาจจะไม่ได้ถูกกำจัดออกไป เห็น <coughs> เป็นสองชั้นชัดๆเหมือนกันทำตาสองชั้นนะครับ แต่ว่าในคนไข้ที่อายุมากเนี่ยเราสามารถ combine ระหว่าง Sub-brow lift ร่วมกับการทำตาสองชั้นได้นะครับทำให้ผลลัพธ์ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ อ่าคำถามคือแล้วทำไมต้องทำ Sub-brow lift กับ DRK ด้วยนะครับ โอเคครับ เราจะมีเทคนิคพิเศษบางอย่างนิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็น standard Sub-brow lift ที่อยู่ใน textbook อยู่ในตำราแพทย์ทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมีวิธี การเย็บ suturing เทคนิคบางอย่างที่ทำให้ คิ้วที่ถูกยกขึ้นไป เปลือกตาที่ยกยกขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ยั้งยืนยง อยู่ได้นานหลาย ๆ ปีเลยนะครับเนาะเป็นเทคนิคเฉพาะนะครับเนาะ <coughs> ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับงั้นท่านหลาย ๆ รายที่มีการเย็บที่ไม่ถูกต้องเนี่ย การทำ Sub-brow lift เนี่ยมันเหมือนการแค่ตัดหนังออกแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีการยกกระชับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล็ดยกกระชับในคนไข้เหล่านี้เนี่ยมันถึงไม่ค่อยชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย suturing เทคนิคหรือเทคนิคในการเย็บนะครับจะเป็นลักษณะเฉพาะของ DRK นะครับ ซึ่งเราสามารถทำให้มันอยู่ยั้งยืนยงได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ เนาะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ บอกว่าพวกเราคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าไอ้ Sub-brow lift เนี่ย มันคืออะไรนะครับเนาะก็ไปหาข้อมูลดูนะครับ Sub-brow lift เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีเทคนิคในการเย็บบางอย่าง ซึ่งทำให้มันอยู่ยั้งยืนยงนะครับเนาะแล้วก็ สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติด้วยคิ้วตำแหน่งสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็หนังตาส่วนเกิน ถูกกำจัดไปด้วยนะครับ ได้ทรงคิ้วที่สวยงาม แล้วก็สมมาตรกันมากยิ่งขึ้น จุดอ่อนเขาก็มีนะครับก็คือว่าแผลเป็นบริเวณใต้คิ้วนะครับ อาจจะเห็นชัดเจนหน่อยในช่วงประมาณสัก เดือนแรกๆนะครับ แต่ว่าสัก สองสาม เดือนไปแล้วก็จะเริ่มจางนะครับ ในที่สุดแล้วก็จะแทบมองไม่เห็นเลย นะครับเนาะก็ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเราด้วยนะครับ ก็กินเพื่อบำรุงผิวพรรณก็ได้นะครับ กินเพื่อบำรุงกระดูกและข้อต่อได้ ยิ่งเป็นอย่างดีนะครับเนาะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ